ไม่อุ้มแล้วนะ ไม่อุ้มลงแล้วนะ ขึ้นเองได้ก็ต้องลงเองได้ เร็วๆ ไปแล้วนะ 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 จะลงมาไหม ฮะ จะลงมาไหม เร็วๆ เร็วๆเลย ลงมาเลย ฮะ ดื้อดีนัก ลงมา เร็วๆ มา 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 อ่ะ ลงมาเร็วๆค่ะ กล้าลงมา เหนื่อยกับหมาดื้อเนี่ย ฮะ เหนื่อยมาก วันนี้ทำงานบ้านเห็นไหม จะกลัวอะไรกับเสียงฟ้าร้อง ฟ้าร้องก็มุดไปใต้เตียงพ่อนู่น วันนี้ยิ่งล้างบ้าน โอ้โห มันแทบจะไม่ไหวแล้วนะ ยังจะต้องมาอุ้มหมาขึ้นหมาลงอยู่เนี่ย ขึ้นเองได้ แต่ลงเองไม่ได้เนี่ย มันเหนื่อยนะ ลงมาเร็วๆค่ะ ลงมา ออมทรัพย์แม่หมดแรงแล้วนะ ฝนตกเสียงฟ้าร้องก็มุดเข้าไปใต้เตียงสิ จะขึ้นบนบ้านทำไมล่ะฮะ นะขึ้นรอบเดียวแม่ก็โอเคแล้วนะ แม่ทำงานบ้านอยู่ข้างบนเนี่ยแม่ก็เหนื่อยนะ เนี่ยพี่ออมสินโทรมาพอดีเลยเนี่ย เออ ไม่อุ้มลงแล้วนะ เหนื่อยสองรอบแล้วเนี่ย เนี่ยขึ้นมาได้ยังไงเนี่ย ฮะ ฮะ ขึ้นมาทำไม บอกว่าให้อยู่ข้างล่าง ไม่อาบน้ำแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ลงมา ฮะ ไหนดูหน้าสิ ฮะ ไหนดูลูกกระตาดิ อยู่ตรงไหนลูกกระตา ดื้อ ลงเองเลยนะ ไม่อุ้มลงแล้วนะ พ่อไม่อยู่พี่ออมสินไม่อยู่เนี่ยไม่มีใครอุ้มลงแล้วนะ บอกว่าจะขึ้นไปขึ้นไปเป็นยังไง เหนื่อยไหม ฮะ เหนื่อยไหม เหนื่อยไหมเนี่ย ดื้อดีนักบอกอะไรไม่ค่อยฟังเลย ฟ้องพ่อเหรอ ฟ้องพ่อเหรอ ฟ้องพ่อเหรอว่าโดนดุเหรอวันเนี้ย ฮะ